ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ เช่นเคยแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โอ้โหหลังวาเลนไทน์ตลาดเซ็ตเนี่ยพุ่งแรงมากนะครับเรียกว่าบวกกันยับยับเอ่อแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นว่าอานิสงส์การประชุมถูกไหมเกี่ยวกับเรื่องพวกรถไฟฟ้าเอ่ยเรื่อง อ่าภาษีดอกเบี้ยเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นนะครับมันมีแบบหลายๆอย่างเนาะดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องวางแผนอย่างระมัดระวังนะครับในช่วงเซ็ตแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยตัวไหนที่ take profit ได้มาบอกเสมอนะครับว่า take profit ไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวรอย่อแล้วเราค่อยไปซื้อ ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีหุ้นได้เล่นทั้งปีเลยเนี่ยเพราะว่าหุ้นเยอะมากเลยนะครับอ่าก่อนจะไปเริ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับ อ่าถ้ากดกันแล้วไปลุยกันเลยครับ อ่าวันนี้นะครับตลาดเซ็ตเนี่ยถือว่ายืนได้สวยเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะมันเป็นทรงที่แบบ กับตัวใช้แบบใช้ได้เลยนะถือว่ายกนิ้วให้เลยเนี่ยยกนิ้วให้เลยนะครับตลาดเซ็ตวันนี้ อ่าหลักๆที่มาร์คมองนะมันมีการย่อแบบนี้ถือว่าดีนะครับดีกว่าขึ้นรวดเดียวแบบนี้มาร์คว่ามันวางแผนยากอ่ะเออสำหรับตัวมาร์คเองนะแต่ถ้ามันมีการพักฐานแบบนี้ครับพักแล้วก็ขึ้นพักแล้วก็ขึ้นเนี่ยมันเออมัน แบบเนี้ย หุ้นที่เราวางแผนมันค่อยแบบ ดูแบบมีทรงหน่อยเนาะ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเราถนัด time frame แบบไหนนะครับถนัดวิธีการแบบไหนให้ยึดวิธีนั้นเป็นหลักเพราะว่าไม่อยากให้เปลี่ยนรูปแบบแล้วก็วิธีการเนาะไม่งั้นน่ะเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำมามันประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นใครที่เริ่มมาดูในช่องมาร์กนะครับก็ลองวางแผนไปแบบเดียวกับมาร์กเนี่ยก็ลองดูว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าถ้าไม่เหมาะก็ลองปรับดูนะครับ ตลาดเซ็ตวันนี้นะครับบวกไปถึงสิบหกจุดเลยนะมูลค่าการซื้อขายเนี่ย เก้าหมื่น ล้านเนี่ยถือว่าเยอะมากสถาบันยังขายต่อเนื่อง ถ้าใครที่ได้ดูเมื่อวานนะครับที่มาร์คให้ดูตัว สรุปถูกไหมว่าสถาบันติดลบยังไงนะครับ วันนี้ก็ยังลบต่อบลจ.ต่างประเทศในประเทศวันนี้ซื้อกลับมาแต่ในประเทศยังซื้อกลับมาไม่เยอะเพราะว่ามาร์คมองว่าเขากลัวอันนี้พูดจริงๆนะ รู้สึกว่าหลายคนรู้สึกกลัวๆแล้วนะครับ มีหุ้นหลายตัวทิ้งคนไว้กลางทางเยอะมาก <laughs> คือเป็นมันติดแบบหุ้นติดลบแต่ไม่มี volume แสดงว่ามันเป็นการลากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเจออ่ะมาจะมาแชร์ให้ดูนะครับว่าตัวไหนแต่ว่าวันนั้นเปิดไปเจอแต่ ไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะถ้าเป็นแบบนั้นและเราเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ข้างบนอันนี้ต้องวางแผนแบบจริงจังสำหรับตัวนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาเทขายแบบ big lot ขนาดนั้นอ่ะเขาจะซื้อกลับมาเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ อ๋อลืมให้ดูวันนี้บวกหมดเลยถูกไหมครับ Large Cap Small Cap Middle Cap บวกหมดนะครับกลุ่ม food วันนี้บวกครับ Insurance เมื่อวานติดลบไปสองร้อยวันนี้ก็บวกกลับขึ้นมาเนาะ Energy วันนี้สนองเลยนะครับการประชุม ประชุมครม.ถูกไหมเกี่ยวกับพวกรถไฟฟ้านะครับมาสักทีเนาะแต่ว่าก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเอาจริงคือมารู้สึกว่าอีกนานอะแต่ว่า ตลาดหุ้นมันอ่อนไหวอยู่แล้วครับมัน sensitive นะเรื่องอะไรพวกนี้ข่าวสารเข้าหูนิดเดียวมันมันวิ่งเลยนะครับแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ก็ขยับแต่ว่ามันยังมีบางตัวที่ขึ้นไม่แรง นะครับ โอเคไปดูหุ้นที่ติดสแกนของเมื่อวานก่อนดีกว่านะครับเก้าตัวตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวสยามแก๊สตัวนี้มาร์กบอกแนวต้านไว้ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ถูกไหมพอมันถึงมันก็ทิ้งกลับลงมาแล้วก็กลับไปยืนที่ สิบสี่ ทรงแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ pattern ดีเลยแหละถ้าทรงแบบนี้ pattern ดีนะครับแนวดังนั้น รอบนี้เออวิธีวางแผนก็อาจจะต้องขยับนะครับ แนวรับโซนนี้เลยแนวรับ สิบสามจุดแปด นะครับเราจะไม่มารับตรงนี้แล้วนะแนวรับ สิบสามจุดแปด นะส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ stop loss มองไว้ที่ สิบสามจุดสี่ ตรงนี้เออจะเล่นง่ายหน่อย เนาะสำหรับตัวสยามแก๊สนะครับถือว่า น่าสนใจก็ยังให้ความน่าสนใจมันต่อ วันนี้ก็เข้าไปดู free float นะครับรู้สึกว่าอ่าต่อช่องนึงเนี่ยก็หลักแสนอยู่ก็ เอาจริงๆนะก่อนหน้านี้ตัวสยามแก๊สเนี่ย อ่า volume bid bid offer อยู่ที่หลักหมื่นเองนะครับมีช่วงนี้แหละที่มันขึ้นหลักแสนมาก็แสดงว่า มันมีความน่าสนใจแหละคนก็สนใจนะครับก็ถือว่าน่าสนใจโอเคตัวต่อมาครับ LANNA ตัวนี้บอกไปแล้วแนวต้านคือ สิบสาม สิบเก้าจุดสาม ถูกไหมพอถึงก็ทิ้งเหมือนกัน อ่ะถ้าทรงแบบนี้ นะครับเราก็ เพิ่มแผนใหม่เนาะ โอ้จะถึงไหมเนี่ย เสียวจังนะครับทรงนี้อ่ะแนวรับนะครับมามองว่า สิบแปดจุดห้า ตรงนี้เป็นแนวรับเนาะแล้วก็ stop loss สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับส่วนแนวต้านเนี่ย สิบเก้าจุดเก้า นั่นเองนะสำหรับตัวนี้ อ่ะตัวนี้มาร์คสนใจแล้วนะครับตัว SANKO จริงๆตัว SANKO เนี่ย มันย่อลงมาถือว่าค่อนข้างที่จะแรงนะวันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว SANKO แนวรับมามาไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า stop loss อ่า หนึ่งจุดสี่แปด นะครับตรงนี้ลึกนิดนึงนะ แล้วก็ส่วนแนวต้านคือ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับในทรงนี้เนาะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับตัวไปเมื่อไหร่นะครับแต่ก็ลองดูได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวถัดมา TCC ตัวนี้มาร์คผ่านเลยนะ เออตัวนี้ขอผ่านเลยนะครับเพราะว่าการย่อลงมาแรงแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์คขอไปดูก่อน มันมี volume การเทรดไหมเนี่ย อ่ะโอเคตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้มี volume อยู่ โอเคถ้าตัวนี้มันมี volume นะครับแสดงว่ามันก็เป็น volume การเทรดทั่วไปนี่แหละเนาะแต่ว่ามันมันทิ้งแรงแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะกลัวนะครับก็เลยก็เลยไม่เอาเนาะ ส่วน volume การเทรดตัวนี้ อ่า bid offer แปลกนิดนึงนะครับ เท่าที่ดูนะ มันจะเป็นหลักล้านอยู่แค่สองช่องที่เหลือมันจะเป็นหลักหมื่น นะ <laughs> ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเนาะ พอดีไม่ค่อยได้ติดตาม ดังนั้นตัวนี้ขอผ่านนะครับ ตัวต่อมา PROEN นะครับ ตัวนี้แนวรับ หกจุดเก้าห้า มายังให้ทรงเดิมนะ stop loss หกจุดหกหก ส่วนแนวต้าน แปดจุดหกห้า นะครับ ตัวต่อมา SAAM หรือว่า SAM นั่นเองเนาะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้แนวรับมองไว้ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับ ใกล้ถึงแล้วเนาะ ส่วน stop loss หกจุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็แนวต้าน เก้าจุดหนึ่งห้า แต่คิดว่า เก้าจุดหนึ่งห้า เนี่ยไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่เนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้เฝ้าได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อวานเนาะ พอเราเทียบ พี บี วี อ่ะ เจ็ด เจ็ด เท่าเนี่ย เรารู้สึกกังวลแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เอาไว้ใน favorite ได้ ตัวต่อมา SEAOIL นะครับ ตัวนี้แนวรับที่เดิม สองจุดเก้า นะครับ stop loss สองจุดแปดสี่ ส่วนแนวต้าน สามจุดสามแปด นะครับ ตัวนี้ยังเป็น sideway นะ ตัวต่อมา PTL นะครับ ตัวนี้อย่างที่ม้าบอกไปเมื่อวานเนาะว่ามันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะ พอมันหลุดสามเหลี่ยมดูมันสิ มันไปแบบไม่รอเราเลยอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ยังไงแนวรับเนี่ยมาก็ยังมองในโซนนี้นะ เออ ก็อยู่ในกลางๆตรงนี้แหละนะครับ หรือจะเป็นแนวต้านเก่าที่เขาเคยทำไว้หลายรอบก็ได้เนี่ย ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบห้าจุดสองห้า ตรงเนี้ย ส่วน stop loss นะครับ ถ้าแบบนี้เพื่อนๆยกได้เลยนะครับ ยกขึ้นมาได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นแนวแนวที่แบบไม่น่าหลุดแล้วนะครับ ก็คือ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า เนาะ ส่วนแนวต้านมอง เดี๋ยวนะทำไมมันไปไกลจัง เอาต้านแรกก่อน อ่ะ ต้านแรกคือ สามสิบจุดห้า นะครับ ในโซนนี้เนาะ ตัวต่อมาครับ ตัว TOG นะครับ ตัว TOG เนี่ย อย่างที่ม้าบอกไปเมื่อวานเนาะ ว่าทรงสามตัวนี้มาร์คชอบนะครับ ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ ก็ตอนนี้แนวรับม้ามองที่ เก้าจุดห้าห้า นะครับ stop loss ถ้าทรงเนี้ยม้ามองว่ากลับแล้วนะครับ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ เก้าจุดสามห้า นะ ส่วนแนวต้าน สิบจุดศูนย์หก นะครับ ลองเฝ้าดูได้ ก็ถือว่าสวยให้ไปต่อนะครับ ตัวทีนี้เรามาดูหุ้นที่ติดสแกนวันนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว GLOBAL นะครับ GLOBAL เนี่ยใครที่จะอยากจะเริ่มรับนะ อาจจะต้องรอหลังปันผลนะ เพราะว่าม้ามองว่าช่วงปันผลเนี่ยมันอาจจะมีการย่อเนาะ ดังนั้นแนวรับมารับในโซนนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆ สิบเก้าจุดหนึ่ง สิบเก้า ประมาณ สิบเก้า บาทเนี่ยเป็นโซนแนวรับเขา เพราะว่ามันจะทิ้งลงแน่นอน ส่วนหนึ่งที่ม้ามองว่ามันจะทิ้งนะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาปันผลเป็นหุ้นด้วย สองคือเขาปันผลเป็นเงินด้วยนะครับ พอมีเงินมีหุ้นลงแน่นอนนะครับ ก็จะลงตามอัตราการปันผลนี่แหละเนาะ ดังนั้นเราเดี๋ยวเรารอมันย่อลงมาก่อนแล้วเราค่อยมารับ แต่ทรงมันถือว่าดีนะครับ กับตัวชัดเจนเลยเนี่ยในทรงเนี้ยนะครับของ GLOBAL เนาะ เนี่ยถ้าไปเทียบดูสัญญาณพวก บี บี เนี่ย สัญญาณ ไอ เอส ไอ พวกนี้เห็นไหมครับ ยังไม่ตัดอะไรเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวต่อมา LANNA บอกไปแล้วนะครับ LANNA ก็แนวรับ สิบแปดจุดห้า เนาะ ในโซนนี้แหละนะครับ stop loss สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ PTL นะครับก็เช่นเดิมเนาะเรายกแนวรับขึ้นมา ยี่สิบห้าจุดสองห้า เนาะตรงนี้เป็นแนวรับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับถ้าดูถ้าดูหลายๆอย่างนะถ้าคนที่ มี budget อยู่นิดหน่อยนะครับสามารถลงได้ หุ้นหลัก ประมาณสิบห้าบาท up ขึ้นไปไม่เกินสี่สิบบาทนะสามารถลองเล่นได้แต่ถ้าคนที่มีแค่หลักพันนะครับไปถึงหลักหมื่นต้นๆอันนี้มาแนะนำหุ้นประมาณตั้งแต่บาทหนึ่งไปจนถึงห้าบาทอยู่ในโซนนี้น่าจะดีกว่าเวลามันขยับนะครับจะได้มันจะเห็นผลมากกว่านั่นเองนะครับ ตัวต่อมา SPG อันนี้อ่ะบอกเราบอกไปแล้วเนาะโซนสยามแก๊สนะครับแนวรับ สิบสามจุดแปด เนาะ stop loss สิบสามจุดสี่ ครับ อ่า AKR ขอดูหน่อยอ่า AKR ดีครับทรงนี้ หุ้นบาทหนึ่งด้วย แต่เดี๋ยวมาเปิด free float แป๊บ เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นอ่า free float ในการเล่นน่ะเราจะไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันเล่นแล้วเป็นยังไงเนาะ โอเค volume การเทรดหนึ่งล้านถือว่าใช้ได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับแนวรับอยู่ที่ตรงโซนนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยโซนเนี้ยเป็นโซนที่น่ารับมากนะครับแล้วก็ stop loss ถ้าหลุดหนึ่งบาทตรงนี้ต้อง cut นะครับถ้าไม่งั้นนะเพื่อนๆจะไปโดนที่ ศูนย์จุดแปดห้า ลบไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ลองดูได้ลองดูได้เขาทำเกี่ยวกับ อะไร อ่าคงมีหลายคนอยากรู้ทำเกี่ยวกับอะไรเปิดให้ดูนิดหน่อย เอกรัฐ อ่ะหม้อแปลงละหนึ่งนะครับเอ้ยโซลาร์เซลล์สอง ทีนี้ต้องมาดูแล้วนะมันมีหลายตัวนะที่ทำเกี่ยวกับหม้อแปลงนะมาถ้าจะไม่ผิด เอ็ม จี ที หรืออะไรสักอย่างก็มีนะที่ทำ เออก็ลองไปดูนะครับเปรียบเทียบกันดูเนาะว่าถ้าอยู่ในธุรกิจสองตัวแบบนี้นะครับการแข่งขันทางการตลาดตัวไหนเจ๋งกว่ากันนะครับแต่ตัวนี้ทรงมันเป็น sideway เก็บของมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะเออถ้าใครที่อยากจะค่อนข้างที่จะ play safe นะก็ยังแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะกลับตัวเมื่อไหร่เนาะแต่ก็ยังถือว่าทรงไปได้ต่อนะครับ อ่า เอาเอากดผิด ตัวต่อมาตัววันนะครับหรือว่าช่องวันตัวนี้มาร์คเคยให้ไว้แล้วแหละเนาะแนวรับอยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ stop loss stop loss อยู่ที่ สิบจุดหก เนาะส่วนแนวต้าน สิบสองจุดสาม แล้ววันนี้ก็ยืน สิบสองจุดสาม นะครับดังนั้นเราก็จะมาวางแผนกับตรงนี้แทน อ่า อ่าสำหรับตัววันนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ระบบค้างๆนิดหน่อย โอเคเป็นแชร์ อ๋อ สำหรับตัววันเนี่ยแนวรับก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนาะ stop loss สิบจุดแปด นะครับ แนวต้านตอนนี้มัน all time high นะครับ ก็มองเป็นเลขกลมๆคือ สิบสาม บาท แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ใกล้แตะ เจ็ดสิบ แล้วเนาะ สำหรับตัววันนั่นเองนะครับ เดี๋ยว volume เช็คให้เพื่อนๆ volume หลักแสนนะครับ แบบนี้ก็อาจจะต้อง สำหรับมาร์ค หุ้น สิบ บาทเนี่ย volume หลักแสนเนี่ยถือว่าน้อยมาก นะครับสำหรับมาร์คนะ ถือว่าน้อยมาก เออ ก็ลองดูได้นะครับ ตัวต่อมา ETC นะครับ ตัว ETC เนี่ย โอ้ อ่าสำหรับตัว ETC นะครับ แนวรับ มาให้ไว้ที่โซนนี้เลย สองจุดเก้า นะครับ ส่วน stop loss เนี่ย สองจุดแปด เนาะ แล้วแนวต้านคือ สามจุดสองสาม นะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าโอเค เพราะว่า volume volume วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบช่วงนี้เนี่ยมันเป็น pattern และจ่อแนวต้าน ตรงนี้อาจจะมี อาจจะมีการพักฐานนิดหน่อยแล้วไปต่อนะครับ มามองแบบนี้นะสำหรับตัวนี้ นะครับอ่ะให้ดูงบนิดนึง ถ้าเพื่อนๆอยากดู อ่ะก็ อ่างบอยู่ หกสิบ ล้านนะครับ ทรงก็อยู่ราคานี้ ห้าสิบ ล้านก็อยู่ราคานี้ สี่สิบ ล้านก็อยู่ราคานี้นะครับ ก็ถ้ามัน growth หมายถึงแบบมันทำกำไรได้มากยิ่งขึ้นอ่ะ ไอตัวเนี้ยมันน่าจะขยับไปได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ โอเค ตัวต่อมา อี พี จี เอ้ยทำไมตัว อี พี จี ติดมา อ๋อ ติดมาเพราะทรงนี้เท่านั้นแหละนะครับ ไม่ได้ติดเพราะภาพรวมนะ เออ อ่ะ อี พี จี เนี่ยไม่ได้ติดมาเพราะว่าภาพรวม ภาพรวมดีนะ ต้องพูดว่าภาพรวมไม่ค่อยดีนะครับ ทรงเนี่ยมายืนในโลที่แบบ โอเค ยังมีรูมอยู่ อ่า ทรงเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยรันจวนใจนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าเขาทิ้งลงมาค่อนข้างที่จะแรงเนาะ แต่เหตุผลที่ติดมาเพราะว่า มาอยากให้เพื่อนๆสนใจแท่งนี้มากกว่า นะครับ แดงเปิดต่ำเนี่ย เขียวเปิดกระโดด ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่า มันคล้ายๆกับอยากจะออกสตาร์ท เออ ดังนั้น ก็อยากให้เพื่อนๆลองเฝ้าดูสำหรับตัว อี พี จี เนาะ แนวรับของ อี พี จี จริงๆนะครับ จะอยู่ที่โซน สิบ บาท ตรงนี้แหละ เป็นแนวรับของเขาที่ แบบค่อนข้างที่จะดีนะครับ ส่วน stop loss มามองว่า เก้าจุดหก ตรงเนี้ยไม่น่าจะหลุดนะ อันนี้เป็นอันเดิมของเขานะ ทรงตรงนู้นเนาะ ส่วนแนวต้านนะ มองไว้ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ ในตัวนี้ลองดูได้นะครับสำหรับ อี พี จี ถือว่า ทรงดีเลยนะ แล้วก็ ลองถ้าลองวางแผนดูก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่างบตัวนี้ก็ไม่ได้ติดลบอะไรเนาะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า อ่าตอนงบเขาสามร้อยล้านนะครับ ราคาเขาอยู่ที่สี่บาท พองบเขาขึ้นมาสี่ร้อยล้านขึ้นมาเท่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ขยับขึ้นมาที่สิบบาทนะครับ ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่สี่ร้อยล้าน มันก็ควรอยู่ที่สิบบาทตรงเนี้ยถูกแล้วนะครับ แต่ถ้า อ่างบประมาณเขาโตขึ้นไปอีก มันก็อาจจะอัพราคาขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ตัวต่อมา JR นะครับ ตัว JR ทรงเดียวกันเลยนะ ทรงเดียวกันเลยกับตัว EPG นะครับ ก็เลยติดมาเนาะ ดังนั้น ตัว JR นะครับ แนวรับก็จะให้ไว้ที่โซนนี้แหละ โซนที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า หรือว่า เจ็ด บาท เนี่ยมามองในโซนใกล้ๆ เจ็ด บาทตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับมากกว่า เนาะ ส่วน stop loss มองไว้ที่ หกจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะสำหรับตัว JR นะครับ ตัวนี้เคยทำการบ้านไว้รอบหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่ามันมายืนที่ stop loss นะครับ ดังนั้นมาเล่นแผนนี้ดีกว่า เนาะ เพราะว่า pattern pattern ตรงนี้ค่อยค่อยดูโอเคหน่อย เนี่ยอยากจะให้ดู low เก่าอ่ะที่เขาเคยทำไว้เนี่ยก่อนตั้งแต่เริ่มเข้าตลาดมาเนี่ย low เขาคือ หกจุดเจ็ด นะครับ ถ้าหลุด low เนี้ยมันจะไม่มี new low แล้ว <laughs> มันจะไม่มี low ที่มันเคยมีแล้วมันจะลงไปเรื่อยๆไง เออ ดังนั้นถ้าหลุดตรงนี้แนะนำให้ cut ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนแนวต้านก็ มองไว้ที่ถึงเก้าบาทเลยนะ แต่ตอนนี้เอา แปดจุดหนึ่งศูนย์ ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัวต่อมา ROJNA ROJNA เนี่ยเป็นตัวที่มาร์กตีเป็นสามเหลี่ยมไว้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ทรงจะไปเหมือนไอตัว PTL ได้ไหมนะ เออ ดังนั้นแนวรับนะครับ ให้ไว้ที่โซนนี้แหละนะ หกจุดห้า หกจุดสี่ เนี่ย โซนนี้เป็นแนวรับเนาะ แล้วก็ stop loss นะครับ มองไว้ที่ตรงนี้แหละ หกจุดหนึ่งห้า ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ เจ็ด บาท แต่ตัวนี้มาร์กมอง upside เลยนะ เพราะว่าตัวนี้พักฐานมานานแล้ว แล้วก็ในราคาของเขาเนี่ย ตอนกำไร อ่า จะเห็นว่าช่วงที่กำไรเขายังไม่เยอะครับ ประมาณเนี่ย เก้าสิบ ล้าน เจ็ดร้อย ล้าน สองร้อย ล้าน ช่วงเนี้ย ไอ้เจ็ดร้อย ล้านเนี่ยเป็นกำไรพิเศษนะครับ จากการขายที่เนาะ ดังนั้นช่วงเนี้ย อ่า ตอน คิว สาม เนี่ยก็มีการขายเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ลองดูเนาะสำหรับตัว ROJNA อ่า ถ้ามันมีกับพวกรายได้พิเศษนะครับ เขาจะบอกอยู่ในงบการเงินอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้า สองร้อย ล้านพวกนี้มันเป็นมันเป็นรายได้ทั่วไปนะครับ ที่เขาทำได้ ดังนั้นก็ลองดูนะครับ แนวต้านมองไว้ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า นั่นเองนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันของเราวันนี้นะครับ ก็มี สิบ ตัวเช่นเดิมเนาะก็หวังว่าวันหยุดเพื่อนๆก็จะเอาเอาไปทำการบ้านกันดูเนาะพวก ช่วงนี้งบมันออกเยอะนะครับ ต้องจับตาดูดีๆ ตัวไหนที่ ที่งบออกมาสวยอ่ะมาจะให้ดูหุ้นการบ้านของเรา อ่ะตัวแรก ตัวเนี้ย เอส เอ็ม พี ซี เป็นตัวที่งบสวยถ้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่ เดือนที่แล้วนะครับที่มาร์คให้เข้ามาเอ้ยไม่ใช่ตัวที่แล้ววันที่หนึ่ง มาร์คให้ตัวนี้มาถูกไหมแล้วก็วางเราก็วางแผนกันมาเนี่ยแนวรับ สิบสองจุดสี่ ตอนเนี้ย มาร์คก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับก็คือบวกมา เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวเตรียม take profit แล้วแหละเพราะมันเปิดกระโดดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกที่งบออกมาดีนะครับ ถ้าจะไม่ผิดอมตะไหม เอออมตะตัวนี้วันนี้มาร์ก็ take ไปแล้วนะครับ ยี่สิบสองจุดสาม นี่แหละเป็นจุดที่ take เนาะเพราะว่างบของอมตะก็ออกมา กลางๆไม่ได้แบบหวือหวามาก อ๋อจริงๆตัว GLOBAL ก็ออกแล้วงบก็บวกเนาะดังนั้นช่วงนี้ตัวไหนงบออกนะครับก็ถ้าทำกำไรได้ก็ทำกำไรไปก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้างบลบเมื่อไหร่เนี่ย เราก็อาจจะมีปัญหาได้นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพฤหัสถูกไหมก็จะเป็นวันที่ตลาดเปิดนะครับพรุ่งนี้ก็ตลาดปิดก็พักผ่อนนะครับแล้วก็ทำการบ้านกันต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ ใน อี พี ต่อๆไปฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ